สวัสดีครับ มื้อนี้ขวัญฟ้าพาโชค ก็มาตามต่อนะครับ ปู่ทุ่งฝนเนาะครับ งวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2565 ครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ขวัญฟ้าพาโชคแหน่เด้อครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยเนาะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นแฮงกำลังใจเนาะครับ ของคนเฮ็ดคลิปหาแนวทางเนาะครับ ให้พี่น้องได้รับชมรับฟัง ผู้ใดมีบุญวาสนาต่อกันก็ขอให้ถูกรางวัลเนาะครับ ไปครับ พาไปรับชมรับฟังครับ
มาครับ
หกคู่คือเก่า
ครับ
แบบเดียวกัน
แบบ
เดียวกัน
ครับ
ของเก่าดอกนี่
ครับปู่
บ่ทันได้เขียนดอก
ครับ
รู้จักอยู่ นี่เลขดับให้คือเก่านี่เห็นบ่มาบ่
ครับ
บ่มา เดี๋ยวมันจะมาหมู่นี่ล่ะ
ครับปู่
เขียนใส่ให้เจ้าของก่อน
ครับ เขียนใส่นี่เลยก็ได้ปู่ ครับ
เอาตัวนี้ก่อน
เอาของปู่ก่อนบ่ครับ
ถ้าเจ้าของหลง
ครับผม เป็นสูตรคำนวณของปู่คือเก่านะปู่เนาะ
แม่น สูตรคำนวณ
ครับผม
สูตรไปเอามันขึ้น เจ้าที่เพิ่นดีดออก <laughs> เพิ่นบ่ให้
ไปเอาอยู่ทางไหนปู่
นี่แหละ
โอ้
อยู่บนแถวไอ้สะพานนี่นะ
ครับ
สะพานข้ามมาจากอันบ้าน
ภูมิเพิ่นแฮงอยู่บ่ปู่ จังได๋คือบ่ได้
ก็ยังว่าไปมื้อนั้นมื้อเพิ่นให้ไปม่วนไปสันนั่นล่ะ เลยไปเห็นภูมิแล้ว
ครับ
โอ้ย ภูมิวันนี้หน้าเจ้าดีเด้อ
ครับ
ดี เฮ้ย เดี๋ยวสิมาเอาจากมื้อแล้ววัน ไปบัดนี้มันบ่แม่น
ครับปู่
เฮ็ดจั่งใดมันก็บ่ได้ เฮ็ดจั่งใดก็บ่แม่น อ๋อ เป็นหยัง แต่สวดก็ตำหน้าตำหลังอยู่ ตำจนบ่เคยเป็นก็เป็น เริ่มใหม่ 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 เมื่อยแล้วล่ะว่า เซา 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 บ่ได้ดอก
บ่ได้แม่นบ่ปู่
บ่ได้
เพิ่นบ่ให้บ่ปู่
ก็สิทำนองนั้นตั๊ว
ครับ
แล้วก็คิดพ้อว่า มันต้องมีหยังจักอย่างนะ
ครับ
มีหยังจักอย่างก็เลยบอก เจ้ามื้อนั้นที่มาหน้าเฮามาฉันเพลนี่ เจ้าได้แต่งพาข้าวพาน้ำให้กินบ่ บ่ มัน เออ เรียบร้อยเลย
ครับ
มันสมควรมัน แม่นนั่นล่ะ มันมาให้ดอกมัน มา หนีเมือง ยามเช้าบางเช้าจังได๋เพิ่นไปแต่งไปให้ไปขอขมานะเพิ่น
ครับปู
<coughs> ขอขมาแล้วก็ไปเอาข้าวเอาน้ำไปน้ำอิหยังขนมนมเนยไปให้เพิ่น
ครับ
โอ้ผีคือคนได้ผีก็ได้เนาะ
อืม
ค่ะ
ผีซ้ำคนเด้ถ้าเฮาเว้าดีมันคนก็ให้เด้
ค่ะ ค่ะ
อืม
อันนี้ก่อนแค่คนนั่นล่ะ
ครับปู
เว้าให้บ่ให้เพิ่นก็ด่าเอ้
เว้าให้ก็บ่ได้บ่ให้เห็นบ่
มันก็บ่ได้แล้วบ่ให้ดอก
อืม
ผีบอกง่ายกว่าคน
อืม
สิไปเอาอีกบ่ค่ะปู่
ยังว่าเดี๋ยว รอจังหวะก่อนมันก็ฮู้จะเมื่อคืนนี่เนาะไป
ค่ะ
อืม
เมื่อคืนโอ้ยเสียดายจัดของไว้เรียบร้อยเบิ่งสิซ้ำได้เนาะเอาเทียนไปหน่อยๆเบิดเลยไหม
ครับ
มีเทียนเขา หน่อยเทียนใหญ่เบิดไอ้แหลดนี่
อืม
อันได้มีโอกาสก็อยากไปทำพิธีนำปู่อยู่เด้
อ๋อ
นำปู่
มันบ่มั่นใจนะจักสิจั่งใด
ครับ
ได้ไปเนาะ
จักสิ แม่น
อืม
ถ้าปู่ไปโทรบอกให้เด้อค่ะ
อืม
ถ้าได้ไปนำปู่
เอา งวดนี้เอาเน้นๆเลยเด้อปูเด้องวดนี้
เรียกอันนั้น เรียกรับคู่เนาะ
เลขดับครับ
รับคู่
เขียน
รับคู่หรือว่ามั่นใจของนี้ พอมันเอ็ดมานานแหละ
มีสูตรดับน้ำมันบ่ปู
กระดานมันมีสี่คู่ตลอด
ดับสี่คู่เป็นดับบนดับล่างบ่ปู
แม่น
อืมครับ
มันสิ
ดับคู่
โอกาสนี้สิเข้าน้อยที่สุด ว่ามัน2 ปี2 ปีปีกว่า2 ปีนี่ ว่าหลุดบ่ เขาอยู่ที่มันออก97มัน ที่ว่ามันดับ97มาออก79นั่นนะ
ครับ
เทื่อเดียวนั่นน่ะ
อืม
แต่ว่ามันบ่หลายมันสี่คู่
ครับ เอาเพื่อเอาเลขดับมาปูเนาะเพื่อใครอยากเอาไปตัดตัวเลข
เพื่อ เป็นดับแม่น
อืม
เพื่อเราได้ประหยัด รายจ่ายเนาะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
โอ้ครับปู
อืมดับสี่
เป็นจัง
อื
คู่
ซี่แค่นี้ล่ะ
ม ครับ
เราสิได้ประหยัดทรัพย์ แต่ประกันว่าบ่มาแท้
ครับ
เลขซุมนี้
อืมปู นะปูเนาะ ครับผม
ตามนี้
ตามนี้งวดนี้ตามนี้เนาะปู
ตามนี้
โอ้ครับขออนุญาตปูเขียน
แต่ว่าที่
อ่า ปู่ทุ่งฝนเลยนะครับ
เดี๋ยวเขียนให้กัน เขียนใส่ให้ไม่กันเลยเนาะ
ครับผม เอา
เขียน ตัวนี้
ครับปู
ซื้อ100 ตัวเลย
ค่ะ
แต่ที่นี่สิว่าซื้อผิดเพราะหยัง
ครับ
ที่แรกมันไล่เลขผิด
ครับปู
0259มันบ่ล่ะไล่เป็นแบบว้าวมันไล่ผิดไล่เลขผิด มันเป็น6
ครับ
ก็เลยสิไปเปิดเลขที่แรกลง85
ครับปู
เออ มันบ่แม่นหาแล้ว
เอาปู
<laughs> นะ
หลายที่กระเด็น8558 9559ที่ปู
ไล่ผิดบ่แล้วมันก็สร้างมันแล้ว
แต่ว่าสูตรของปูนี่บ่มีหา
เป็นหกเป็นหก
หลักบ่มีหาเป็นหกแท่น
เป็นหก
โอ้ครับ
ยังว่าซื้อไปแล้วซื้อไปแล้ว85นั่น100 ตัวพุ่นน่ะ
อืม ซื้อ85 100 ตัว
85บ่ได้กลับ
ครับ
โอ้ค่ะ
แต่มันไล่มึงเลขแล้วอ๋อมันบ่แม่นอันแล้วบ่แม่น85มัน
ครับ
โอ้ค่ะ
เป็นหก
บ่แม่นปูซื้อตัวถูกแล้วบ่ครับ 85
จักแล้วจักแล้ว จักแล้วโอ้ยถึงแน่นอน
ครับปูปู ดับคู่ครับ ดับคู่ปู
โอ้
ครับพาผู้เพิ่นอยากเอาไปตัดตัวเลข ครับ
ดับคู่
อันนี้เลขดับ ดับอยู่ตลอดแม่นบ่ปู
แม่นแม่น
ครับ
แต่ว่าก็ว่าอยู่คักกันละ
ครับ
ดับสนิทเลยแม่นบ่ปู่
แม่น อย่าว่าสนิทหลายเขาเรียกว่าคันแข้ว
<laughs> ค่ะ
เฮาก็ว่าสำหรับเฮาเฮาว่าสนิทแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับ
หรือว่าบ่มีดอกเลขดับนี่ว่าเลย
ครับ
แล้วแต่เขาแล้วแต่ความเชื่อเนาะของแม่น
ค่ะ
ครับ
ครับผม
เพิ่นก็ธรรมดาแหละ
เอาครับ
บ่แม่นว่าอันดับนั้นเฮาเฮ็ดมันตามสูตรเนาะ
ค่ะ
เออดับก็ดับตามสูตร แต่มันก็แม่นอีหลีปีสองปีนี่บ่ติด ถ้าว่าบ่ติดมันมีเทื่องวดเดียวน่ะแต่ว่าบ่
ดับบนล่างเนาะครับปู
บ่ล่ะ
ดับบนล่างครับท่านผู้ชมครับนี่คือเลขดับปูทุ่งฝนเด้อครับผม1991 หา5335เนาะปูเนาะ
อ่า
31137557ครับ
มีงวดเดียว
ค่ะ
หยุดมาออกมาออกตัวกลับนะ
ค่ะ
เลขดับนี่
ปูเขียน
จังเสือ
ตัวใหญ่ให้ขึ้นเด้อครับท่านผู้ชมครับ ปูเปลี่ยนจากเมื่อกี้มันตัวน้อยครับ ปูเลยว่าเขียนตัวใหญ่ให้ครับหรืออาจจะมองตัวเลขบ่ชัดเด้อครับท่านผู้ชมครับแคปเอาครับผมแนวทางของปูทุ่งฝนครับงวดวันที่1มีนาคม2565เลขหลักปูมี0269ครับ จับคูด้วยครับ วิ่งปูให้วิ่งวิ่ง3กับ8เด่นตัวไหนปู
เดือนนี้83 83กับ86
3กับ8นี่ให้นักตัวไหนปูถ้าวิ่ง
นี่แหละตัวสาม
ตัว3โอ้เอาครับ
สาม
ได้
แล้วปู่ค่ะ อัน32ปู่คือบ่จับให้ค่ะ มันบ่มานำกันบ่ค่ะ
ไปก่อน
32ไหมคะ
เป็นหยัง
มันบ่มีเลยนี่แม่ค่ะ
โอ้
ครับก็เลขหลักก็มีเด้ ถ้าจับ
บ่เอาซื่อๆ แม่นบ่ค่ะ
ถ้าจับก็จับได้เนาะปู่ ถ้าผู้ใดมัก
ได้ ได้
ปูเนาะ
มาใส่ จับมันมาได้ มาได้
เพราะว่าเลขหลักปู่ก็ให้มาได้ 026 0269 เลขวิ่ง 3 กับ 8
ค่ะ
ที่ว่าจับใส่ว่าต้องการว่าเอาลงให้หกหนังสือนะ
ค่ะเอา
ครับปู่
ให้หกตัว มัน
ค่ะ
มันสิเกิน
ค่ะ
จับคู่ 82 83 86 เน้น 83 กับ 86 เนาะปู่
แม่น แม่น
ครับ ตรงๆ เลยบ่ปู่ หรือจังได
ตรงเลยล่ะ
ตรงๆ เลยเนาะครับ
แต่ว่าเพิ่นจะกลับก็กลับ
ครับผม 30 36 39 เป็นตัวรองเนาะปู่กับ 82
แม่น
เอาครับ